เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ต้อนรับเข้าสู่เกม Battlefield ไฟ ก็น่าจะเห็นจากหน้าปกกับหน้าจอแล้วใช่ไหมล่ะครับ นี่นะครับคือปืน Lee Enfield No สี่ เอ็ม เค วัน ของอังกฤษเขา ก็สืบเนื่องจากในคอมเมนต์พิมพ์บอกเขาบอกว่าคลิป Enfield ล่าสุดเราเนี่ย ไม่ได้ใส่ scope เล็งแค่ iron sight รู้สึกแปลกๆ ไม่เต็มสูบนะครับ เอาเป็นคลิปเวอร์ชัน scope ได้หรือเปล่าอ้าวในเมื่อพิมพ์แบบนี้เราก็จัดไปตามคำบอกนะครับผม ซึ่งเพิ่มความยากด้วยดีกว่าด้วยการเล่นโหมดของ สองร้อย damage นะฮะ คือยิงดอกเดียวนี่แบบว่าวูบเลยนะ ก็ไม่มั่นใจว่าเราหรือเขาจะวูบบ่อยกันแน่เหมือนกันฮะ อยากกันนั้นเลยดีกว่านะครับ มาแต่งปืนก่อนสำหรับสายแรกนะครับก็บรรจุ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับไวขึ้นแล้วก็ต่อมาสลับปืนไวขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันที่สามก็จะเป็นดันโบเนี่ยไวขึ้นถึง แปดสิบสี่ ซึ่งไวมากในบรรดาปืน sniper ทั้งหมดที่มีในเกมนี้แล้วนะ คือโคตรเถื่อนเอาจริง สุดท้ายก็คือระยะในการยิงเนี่ยไกลและก็จับกลุ่มดีขึ้นนะครับผมเพิ่มความแม่นยำมันเองนะฮะ มาครับ สงครามเริ่มขึ้นแล้ว let's go ลุยได้เลย อย่างที่บอกไปครับ challenge คือ สองร้อย damage ความท้าทายคือการหาห้องหายากมาก ใช่ไหมยิงขาแตกตายไปมาต่อเนื่องครับ สองตัวติด สามตัวมาสี่ไม่สี่ว่ะครับผม มันชุบชีวิตเพื่อนอยู่ คนชุบไม่รอด คนถูกชุบรอดไปได้ครับ น่าจะมีเอ่อฮอร์โมนแค้นเคืองเล็งมาหาเราผมคิดว่านะ และมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆด้วยครับ ชื่อเดิมเลย มันคงจำตำแหน่งเราได้นะ ถ้าขึ้นว่า squad ไว้เนี่ยคงขึ้นโชว์ไปแล้วนะครับ แต่ก็ไม่ได้ขึ้นมา แสดงว่าคนละปาร์ตี้คนละ squad กันละมั้ง <laughs> โอเค จุดนี้ดีมากในการซุ่มโจมตีนะครับ แผนที่คือตอนนี้เรามีแค่ B กับ D ไง จุดอื่นหายหมดเลยไอ้ผมว่าเรามีภาระผูกพันกับบรรดาผองเพื่อนใน squad แล้วว่ะ ขออนุญาตออกจาก squad ก่อนแล้วกันนะครับ จะกลายเป็น lone wolf ซะแล้วหมาป่าผู้โดดเดี่ยวเดียวดายนะคือเวลาเห็นใน squad ตายแล้วไม่ช่วยเนี่ยรู้สึกผิดเหมือนกันนะครับ แล้วอีกอย่างหากเราต้องการ stealth แบบคนเดียวอ่ะ แล้วเพื่อนมาเกิดเนี่ย stealth แตกแน่นอนนะฮะพื้นที่สี่มันมีปฏิกิริยาของเงาบางอย่างเป็นสองขาออกมานะครับ มีพวกญี่ปุ่นเนี่ยอยู่สิงอยู่แน่นอนนะฮะ การขับเคลื่อนของสองขาเกิดขึ้นเป็นสี่ขาครับสองตัวในพื้นที่ มีหนึ่งตัวเหมือนจะทราบตำแหน่งเราหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ มันยิงกราดมาหาเราพอดีเลยหรือยิงใส่พาหนะก็ไม่ไม่แน่ใจเลยครับ แต่ตอนนี้เสียงฝีเท้าด้านหน้ามาแล้วเหยียบไม้อยู่ โอ้โหคาตานะซามูไรครับ ยิงฟัน beacon <laughs> ฟันไม่เข้านะฮะเฮ้ยเฮ้ย วิ่งจับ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 มาเลยนะ ซีครับซีนี่ดูท่าทางแล้วเนี่ยน่าจะเป็นฐานทัพขนาดใหญ่ฝ่ายญี่ปุ่นเลยก็ว่าได้คุณผู้ชม การเข้าไปด้วยตัวเปล่าเนี่ยน่าจะไม่ส่งผลดีนะฮะต้องร้อยเพื่อนพ้องนี่ที่มีอาวุธครบกว่าเราเข้าไปดีกว่านะครับผม เรามีเพียงแค่ Enfield มันกระจอกเกินไปครับ คึมๆแล้ว มุมนี้อาจจะโล่งไปหน่อยแต่ก็น่าจะไม่มีใครเห็นเรานะครับ เว้นแต่คนที่มันโดนเรา เห็นเหมือนเหมือนผ้าคลุมการเคลื่อนไหวสักอย่างหนึ่งครับในพื้นที่ หายไปแล้ว เราก็ไม่ได้เอา flare check มาด้วยนี่มีแค่เอ่อ scope spot นะครับ น่าเสียดายมาก เอาแต่ข่าวดีคือฝ่ายเราเข้า C แล้วงั้นก็เป็นเรื่องดีที่มากๆ เราก็ไปที่อื่นดีกว่า ส่องจากพื้นที่ข้างนอกเอา จุดตายตัวของ sniper <laughs> คือไม่ไม่น่าจะพลาดได้จุดนี้นะฮะจุดซุ่มจ่า sniper ตลอดเลย ไม่ว่าเล่นกี่แมตช์กี่แมตช์เนี่ยจุดนี้ควรเช็คไว้ก่อนนะครับเพราะพวก snipe มันชอบซุ่มกันระยะมันได้ เดี๋ยวขอเช็คบังเกอร์ก่อนครับอาจจะมี beacon ศัตรูวางซ่อนอยู่ก็ได้เพราะว่า sniper มันชอบวาง beacon กันเอาไว้จะได้มาเกิดแล้วก็สู้ใหม่แบบทันท่วงทีแบบฉับไวนั่นเอง รอฟังเสียงสัญญาณ beacon ก่อนครับว่ามีหรือเปล่า ไม่มีเสียงช็อตเลยครับตืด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 หายหมดเลยงั้นก็แสดงว่าปลอดภัยต่อไปคือพื้นที่อี ฝ่ายเราเข้าลมดันบางส่วนนะครับแต่เนื่องจากว่าญี่ปุ่นเนี่ยมันเข้ามาแย่งยื้อเพื่อนยิงใส่อะไรบางอย่างหรือเปล่า ไม่เห็นมีเลยนะเพื่อน ปลอดภัยขนาดนี้เราชิลพอในการสร้างสะพานเลยครับ ยังไงมันก็มีเวลาเหลืออยู่แล้ว เบิ้ลเลยไหมเผื่อใครอยากซุ่มในบังเกอร์จุดนี้ เอาให้โอ๊ยเต็มสูบอะไรอะไม่รู้ครับเพื่อความปลอดภัยหนีเข้าพื้นที่บ้านกระต๊อบนี้ก่อนแล้วกันเช็คจากพื้นที่ดีบ้างครับ น่าจะมีพวกญี่ปุ่นเนี่ยซุ่มหรือว่าโพรงออกมาบ้างฮะ กริบไปหน่อยมีเพียงแค่เสียงตะโกนของผู้หญิง จุดดีหมอเยอรมันมาแต่ไกลเลยครับ ฮาชิกับ sniper ของเขาโอ้โห sniper ยิงสวนกลับมาด้วยแต่ไม่แม่นพอครับ สไน ผ้าคลุมหนึ่ง มันช่วยเพื่อนอยู่ <laughs> อ๋อ ให้ตายซิ ปักปอบเอ้ยจุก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 ระหุกมาก <laughs> แรงจริงเจ็ดหกข้างหน้ามีคน เข้า resupply เสียงเหยียบน้ำครับ เสียงเหยียบน้ำข้างหน้าเรา <laughs> มันนี่อ้าวโอเค เราฆ่าไปสิบสามตัวนะฮะในหนึ่งชีวิตแรกของเรานะครับผมชีวิตที่สองของเรานะครับดูซิว่ารอบนี้จะอยู่คงกระพันกับรอบแรกแค่ไหนนะฮะแต่ก็ต้องทำแต้มหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้ Victory Point ฝ่ายญี่ปุ่นพี่ยุ่นของเราเหลือเพียงแค่สองร้อยหกสิบเท่านั้นนะเนื่องจากมีเพียงแค่สองจุดและก็การตายต่อเนื่องนั่นเองโอ้โหคือข่าวร้ายสุดๆเลยนะครับเราก็ต้องรีบสังหารหน่อยละแสดงศักยภาพของปืนแบบไม่โดน ยิงลมคมกิบเลย <laughs> เอ้าไอ้เมื่อกี้นี่ว่าเราแก้แค้นได้ อ่า ทำอะไรนะทำอะไรนะ มันยิงบาซูก้ามั้งครับ มากันลืมเลยควักควายไปหมดอะโอ้ปืนเราเลดเอาไฟช้าฮะดันโบไม่ทันแน่นอนสภาพนี้พาหนะมาด้วย เจอทหารหนึ่งนายครับน่าจะเป็นนายทหารหรือเปล่า ไม่ใช่ครับเป็นแค่พลทหารธรรมดาถูกบังคับมาเกณฑ์ทหารเพื่อรับใช้องค์จักรพรรดิบันไซ บันไซไปไหนแล้ว <laughs> ถือไม้เสียบผีมาแต่ไกลเลยนะฮะ เขาบอกว่าไร้ซึ่งเวลารีแลกแล้วนะครับนี่คือครึ่งทางของชัยชนะแล้วฮะ ไกลเลยครับ เล็งรอไว้ก่อนเผื่อจะมีพวกอาชิการุโผล่มาอีกนะครับ เพื่อความปลอดภัยของเรา เหมือนชอบพุ่งมาระยะใกล้ๆอ่ะไอ้พวกบ้าเนี่ย เพื่อนนำสวัสดีเพื่อนเพื่อนนำแล้วครับหัวหน้าสควอตไหนไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ย มี เข้าหลังป่าไปแล้ว อุ้ยบ้าเอ้ยตกใจหมดเลย <laughs> เพื่อนกระโดดหนีเหมือนกันนะครับกลัวความตาย <laughs> มุมไม่ค่อยโอเคอ่ะพอเจอก็จะระยะใกล้ไม่ใช่ระยะไกลหรือกลางนะครับส่งผลเสียต่อปืนเราก็ระยะยิงเราเหมือนกัน รอให้มันใกล้กว่านี้ก่อน ซ้าย smoke ขวาก็ smoke เหมือนกันอ่ะเนี่ยอำพรางสายตาดีมากๆเลยครับทั้งฝ่ายเราฝ่ายเขามองไม่เห็นเหมือนกัน แต่เพื่อนหวดแล้วนั่นไงเอาละ นี่ ตายก่อน อันนี้ฝีมือเรา เสียงปืนทางฝั่งซ้ายมือครับมาเป็นเส้นเลย แม่สาวรักชาติญี่ปุ่นนี่เองนะครับ ว้าวตรงกลางไม่กล้าไปอันตรายเกินไปคุณผู้ชมฮะผมว่าเราไปทางขวาดีกว่านะเพราะว่ามันมันแคบมากหามุมกว้างๆเล่นดีกว่า ยิงไรเพื่อน หลังบ้านมีคนนะครับโอ้โหชื่ออย่างยาวรหัสบาร์โค้ดอะไรวะเนี่ย <laughs> flare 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 ระวัง flare ด้วยไม่มีใครสนใจ flare เลยครับมัน spot เราอยู่นะ หายไปก่อนเหมือนหมดอายุการใช้งานไปแล้วนะฮะ อันตรายมาก flare จุด E ไม่เห็นการเคลื่อนไหวเลยครับจากพื้นที่ดี มีหนึ่งคน flare มาอีกแล้วคุณผู้ชม คือไอ้ผู้บ้าเนี่ยมันจะจับปฏิกิริยาการเคลื่อนไหวเราในแผนที่ไงถูก spot เลยครับเอาง่ายๆ เสียงอะไรมันเป็นอึ้งอึ้งเหลือเกินวะโอ้โอ้โอ้ โอ้โห ร้อยแปดสิบกว่าแต้มใกล้ถึงเส้นตายแล้วนะครับญี่ปุ่นไม่สามารถตีโต้กลับมาได้ก็จะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้เอง แต่ตอนนี้มันเริ่มคืบคลานเข้ามา แบบลึกสุดจอยโอ้โห ลูกหลงหรือเปล่าเนี่ยหรือเอาเพื่อนไม่ใช่เลยฮะเป็นลูกจริงนี่หว่า ไม่หลงเลยครับ มันเริ่มมาตีโต้กลับมาเอาพื้นที่ C คืนแต่ช้าไปเล็กน้อยอะนะอุ้ยซีลาสึอีกแล้วนะครับไอชื่อนี้นี่สองสามรอบแล้วมั้งครับเราอาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรของพี่แกหรือเปล่ามาให้เราปิดชีพบ่อยเหลือเกิน แนวซ้ายไร้ซึ่งการเคลื่อนไหวครับแต่การไม่เห็นก็ไม่ได้แปลว่าเราจะไม่มีใช่ปะ ถ้าจะให้แน่ใจเนี่ยเราควรจะไปเช็คใกล้ๆก่อนนะครับ จะได้รู้ว่ามันมีจริงหรือโมนิ่มกันแน่นะ เอาละ จริงๆผมก็พูดอ้อมไปกันเลยครับเราจะไปลอยหลังนั่นเอง <laughs> พูดให้ดูเท่ไว้ก่อนอึ๊บอ่ะสาหร่ายน้ำ สาหร่ายน้ำพงกขึ้นมาเกยตื้น จึ๊บ จุดนี้ครับ เสียงหรือการเคลื่อนไหวไม่เห็นเห็นแค่ในจุด C แบบ ตัวสองตัวได้ ยิงทรงเดชไปก่อนติดบางอย่าง ทางซ้ายมีคนวิ่งมาครับเป้ากลางมองเราอยู่ สายไกลเกินไป กลางหายไปแล้ว เป็นกลางน้ำแทนนะเฮ้ยกระสุนหมดตอนนี้เฉยโหขาดจังหวะการสแปมมาก ไม่เป็นไรครับเวลาเหลือเฟือ อึ๊บอุ้ยโดน บนบ้านหายไปแล้ว บันไซอีกแล้วป่ะน่ะ อุ้ย spot track จาก suppress มาครับ เฟี้ยวมาก อืด โอ้โหมุมนี้มันสวรรค์ sniper ชัดๆฮะ smoke มาแล้ว smoke มาใกล้และไกลกลางๆ มันชุบชีวิตเพื่อนอยู่ ชุบชีวิตเพื่อน คืออยู่หลังบ้านใต้บ้านนี่มากันลืมเลยคุณผู้ชมครับเหมือนจะเป็นจุดเออรวมพลอะไรอย่างเงี้ยเหรอ รวมพล นิดเดียวโถ่เอ้ยอ้าอ้า อ้าวร้อยยี่สิบแต้มสงครามใกล้จบแล้วนะครับเป็นไงบ้างคุณผู้ชมฮะเห็นถึง performance ของปืนนี้แล้วหรือยังนะครับก็บอกเลยว่ามันมันให้อารมณ์เหมือนยิงปืน semi-auto rifle เลยนะ <laughs> จริงๆเพราะว่ามันดันโบไวแปดสี่อ่ะโอ้โหเดือดจะจัด แล้วปืนนี้ยิงให้มันเนี่ยยิงแบบไม่ใส่ scope ก็มันขึ้นนะครับเพราะว่าการเติมกระสุนก็เติมไวขึ้นด้วยเนื่องจากว่าการเติมเติมเป็นตับนะครับพอใส่ scope มาเนี่ยเจอขัดขวางเลยไม่สามารถใส่เป็นตับได้ใส่ทีดอกสองดอกก็ทำให้เรารู้สึกเหนื่อยๆหน่อยนะฮะโอเคภารกิจต่อไปของผมนะครับส่วนตัวคือว่าจะไปพื้นที่ดีเลยป่าเลยครับเข้าป่าลึกแต่เนื่องจากว่า C เจอดักสกัดซะแล้วอะ sector เทลี่ด้วยคุณผู้ชม นั่นแหละเอาแล้ว สามตนเลยครับ spot ได้สวยงามมากแตกไปหนึ่ง ไม่สองฮะไกลละ เก้าสิบแต้มว้าว ปืนกลกระดาษเข้ามา มันมันเห็นตำแหน่งเรานะครับแต่หายไปแล้ว อันนี้มาใหม่ เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามา อ่า จุดซุ่มสินะ ว่าแล้วว่าเสียงอะไร มันเปลืองกระสุน รัฐบาลงบหมดแล้วไม่หนุนทหารต่อไป <laughs> เอาเงินไปสร้างสาธารณูปโภคแล้วนะตอนนี้ ซีอ้าวเพลงมาแล้วครับ ช่วงนี้ซีรีส์เรื่องโชกุนมาแรงฮะได้ยินเสียงเพลงแบบนี้นี่นึกถึงโชกุนเริ่มอินเข้าไปใหญ่เดี๋ยวคลิปหน้านี่อาจจะเป็นการบันไซชาร์จ <laughs> เอาอีกแล้ววะ รอบที่แล้วก็ bayonet charge นะฮะ ต่างกันตรงไหน อืมสี่สิบหกแต้มครับ จุด C หรือจุดเดียวโดดๆเลยครับ โอ้ไม่โดนไกลไปกระสุนตก ไม่เป็นไรถ้าระยะมันไกลเนี่ยเราเข้าใกล้ๆก็พอแล้ว คืบคาน เข้าไปในบ้านเลยครับ เห็นแสงไหมน่ะน่าจะไม่เห็นฮะ ไฮเซนเบอร์เกอร์โอ้ชิต โอ้อีกหนึ่ง ตัวเดิมสามรอบ สามรอบสี่รอบแล้ว ติดบ้าน ไม่ทะลุนะครับไม่บรันซ์ออกไป น่าเสียดายมาก ยี่สิบหกแต้มครับ คุณผู้ชมว่าผมจะฝ่าไปดีป่าวะ จุดสี่จุดเดียวเนี่ย สิบเก้าแต้ม ลองดูก็แล้วกันครับตายเป็นตายสโมก ไม่เห็นใครเลยเพื่อนรู้สึกเหงาชะมัดเปล่าเปลี่ยว เออไม่เปลี่ยวอีกต่อไปเพราะเราตายแล้ว <laughs> โอ้โหแล้วตายตอนนี้ด้วยนะฮะ อดใช้แสงตอนจบเลย เหลือเอ่อห้าแต้มสุดท้ายคุณผู้ชมครับคิดว่าจะมีหมอมาหาไหม ดูจากปฏิกิริยาแล้วน่าจะไม่มีนะฮะ เราก็เลยเสียเลือดตายเลย เออจบเกม หนึ่งร้อยสี่สิบต่อศูนย์ครับสำหรับสกอร์ในสงครามนี้นะฮะ โอ้โหก็ถือว่ารบกันเดือดพอสมควรนะครับด้วยความที่ map เป็นแบบแนวนอนเนี่ยเราก็เลยฆ่ากันได้ง่ายด้วยนะครับพอเป็นแบบแนวกระจายกว้างๆเนี่ยมันก็เลยฆ่ากันยากหน่อย ดีนะเอาด่านนี้มาถ้าด่านอื่นนี่อาจจะเหงาเลยนะครับ ว้าว best score เป็นฝ่ายญี่ปุ่นไม่ใช่ฝ่ายเรานะครับสกอร์ส่วนตัวคือฆ่าไปสี่สิบสามตัวในสงครามครั้งนี้นะฮะ ครับก็เป็นประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับ Enfield เวอร์ชันสองร้อย damage นะฮะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับยิงสะใจกันหรือเปล่านะครับผมก็ไม่บรรยะบรรยังเลยนะฮะในวันนี้ <laughs> โอเคก็ถ้าชอบในสงครามวันนี้ยังไงฝากกดไลค์ subscribe ให้หน่อยก็จะขอบคุณอย่างสูงในตอนต่อไปอยากดูอะไรก็คอมเมนต์บอกกันละกันนะครับในวันนี้ลาไปก่อนนะครับขอบคุณ member ที่คอย support ด้วยเจอกันใหม่ตอนหน้าครับผม